หล่อมากครับ
สำหรับ อาร์ ไนน์ รุ่นแรกเราเรียนรู้จากสนามแข่งจาก MotoGP
ปีใหม่ฮะสองพันสิบห้า
แล้วก็สิ่งที่เรารู้จากอาร์
ด้านบนนะฮะ
วันที่ประสบความสำเร็จมากนะครับ
อาร์ไนน์ ฮะ
อาร์ ไนน์ รุ่นนี้นะครับ เริ่มด้วยรูปโฉมก่อนนะครับ ช่วงผม fairing หน้านะครับ เป็นมีไฟโปรเจคเตอร์สว่างไสว แล้วก็มีตัว winglet ที่เราเห็นในในการแข่งขันในสนามแข่ง MotoGP นะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ Crossplay สาม แปดร้อยเก้าสิบ ซีซี และเป็นเฟรมอลูมิเนียมแบบ Delta Box ที่ออกแบบมาใหม่เพื่อรถรุ่นนี้โดยเฉพาะ ส่วนฟีเจอร์หลักๆนะก็จัดเต็มนะครับ เป็นฟีเจอร์ที่ปรากฏตัวครั้งแรกในประยุกต์ใช้กับ อาร์ ไนน์ โดยเฉพาะ เช่นเบรก Brembo Stylema นะครับ แล้วก็โช้คหน้าโช้คหลัง Kayaba ซึ่งปรับแต่งได้ตามทัศนวิสัยของการขับขี่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ซีซี นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนโฉมใหม่ มี ออกแบบแบบ Aerodynamic นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ของอิเล็กทรอนิกส์เต็มคันทีเดียว ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เราประยุกต์ใช้จากคอนเซปต์ Racing ให้กระทัดรัดและขับขี่ง่ายนะครับ อันนี้คือการเปิดตัวสำคัญ